สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับอาจารย์กุ้งโตโยต้าชุมพรนะครับ วันนี้อาจารย์กุ้งมีเรื่องราวดีๆ ที่จะมาพูดถึงให้ทุกท่าน FC ได้รับชมติดตามกันนะครับ ที่กำลังพิจารณารถรุ่นนี้อยู่ อย่าลืมนะครับ คลิปนี้มีประโยชน์กับทุกท่านมาก ถ้าอยากที่จะมีข้อมูลในการตัดสินใจ เหตุผลที่คนซื้อ Toyota Veloz ซื้อไปเพราะอะไรเหตุผลคืออะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามกันตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับ มากับข้อมูลที่หลายท่านมีคนสอบถามเข้ามาเยอะเลยครับ ว่าตอนจากมีการเปิดตัว All New Toyota Veloz ไปเนี่ยทำไมรถรุ่นนี้จึงได้รับความนิยมเป็นอย่างสูง Cross MPV ซึ่งเรียกว่าเป็นรถที่เทียบเท่ารถมินิแวนขนาดกลางนะครับ มีมาพร้อมทั้งหมด 2 เกรดรุ่นด้วยกัน นั่นคือรุ่น Smart เป็นรุ่นเริ่มต้นและรุ่นพรีเมียมนะครับ มีทั้งหมด 4 สีด้วยกัน มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดกันว่าเครื่องยนต์เป็นยังไงบ้าง All New Toyota Veloz นะครับ เป็นรถอเนกประสงค์ ในส่วนของจุดขายหลักๆนะครับที่ทำให้หลายคนตัดสินใจซื้อ All New Toyota Veloz นะครับเรามาฟังเหตุผลครับว่า 4 เหตุผลหลักที่ทำให้ลูกค้าซื้อ Veloz นั้นมีอะไรกันบ้าง เหตุผลแรกครับนั่นคือการออกแบบนะครับโดย Veloz มีการออกแบบให้มีความกว้างขวาง ปราดเปรียวและมีพลังนะครับในส่วนของการออกแบบอย่างที่บอกนะครับว่า Veloz คือ Premium Cross MPV โดยเน้นนะครับให้ในเรื่องของอารมณ์และความสวยงาม ประสานกับความแข็งแกร่งนะครับหรูหรามีความพิเศษ มาพร้อมกับการออกแบบหน้าที่โดดเด่นไม่ซ้ำใคร ที่สำคัญครับในรุ่นท็อปนะครับรุ่นพรีเมียมมากับล้ออลลอยขนาดใหญ่ขนาด 17 นิ้ว และดีไซน์ของซุ้มล้อที่ดูบึกบึนและแข็งแรงนะครับนั่นคือในส่วนของการออกแบบ แต่เริ่มต้นแต่ดีไซน์ด้านหน้าก่อนแล้วกันครับดีไซน์ด้านหน้าออกแบบมาให้มีความสปอร์ต บึกบึนและลงตัวนะครับตอบรับกับไฟด้านหน้าที่เป็นโคมไฟแบบ LED นะครับแบบ Light Guiding นะครับนอกเหนือจากนี้ครับไฟเลี้ยวยังมาด้วยระบบที่เป็นแบบ Sequential นะครับและสามารถที่จะใช้งานได้เรียกว่าสะดุดตาได้เลยทีเดียวนะครับนอกเหนือจากนี้ครับในส่วนของการออกแบบบริเวณขอบฝากระโปรงด้านหน้าครับมีการออกแบบให้มีความเป็นโครเมียม ให้ความสวยงามและมีความหรูหรามากยิ่งขึ้นครับมาดูที่เครื่องยนต์ดีกว่าครับด้วยเครื่องยนต์ที่เรียกว่า 1,500 ซีซีนะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่เรียกว่าประหยัดน้ำมันด้วยอัตราเฉลี่ยที่ 17.9 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ 106 แรงม้านะครับ 138 นิวตันเมตรนะครับและที่สำคัญครับสามารถรองรับการใช้งานน้ำมันได้ถึง E20 นะครับทำงานของเครื่องยนต์ยังมาพร้อมกับการจับเกียร์ของระบบเกียร์ที่เป็นแบบ CVT 7 Speed จึงให้ความประหยัดนะครับและที่สำคัญครับในยุคที่ณเวลานี้น้ำมันมีราคาที่สูงขึ้นนะครับ การประหยัดของเชื้อเพลิงจึงมีผลต่อลูกค้าที่ซื้อไปนะครับนั่นคือพื้นที่ภายในห้องโดยสาร Veloz นะครับเป็นรถที่มีการออกแบบให้มีมิตินะครับที่มีขนาดเทียบเท่า ยนต์อเนกประสงค์ขนาดกลาง ซึ่งมาพร้อมกับการใช้งานที่หลากหลายนะครับไม่ว่า ผู้โดยสารตอน 2 หรือตอนหลังนะครับซึ่งสามารถปรับรูปแบบการใช้งานของเบาะนั่งได้ถึง 7 รูปแบบด้วยกัน นะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้งานลักษณะใดสามารถที่จะตอบรับการใช้งานได้อย่างลงตัวนะครับ สำหรับ All New Toyota Veloz นะครับการเปิดฝาท้ายเป็นรถที่ออกแบบให้มีการเปิดได้อย่างสบายมือไม่ต้องออกแรงมากดังนั้นสะดวกทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงนะครับแล้วก็สามารถเปิดปิดได้โดยสบายเช่นเดียวกันโดยสะดวกเช่นเดียวกันนะครับมีตำแหน่งของการออกแบบพื้นที่เล็กๆน้อยๆที่สามารถใช้ในการวางของหรือสัมภาระหรือจุดที่สำหรับวางแก้วเครื่องดื่มอะไรต่างๆในพื้นที่ตัวรถได้หลายจุดนะครับแล้วก็ในการใช้งานของเบาะสามารถที่จะปรับรูปแบบพับเบาะได้อย่างง่ายนะครับโดยไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับ สำหรับ All New Toyota Veloz นะครับการออกแบบพื้นที่ห้องโดยสารอย่างที่บอกนะครับว่ามีความกว้างขวางเทียบเท่ากับรถ อเนกประสงค์ขนาดกลางนะครับสังเกตว่าตัวผมเองซึ่งมีความสูงโดยประมาณ 178 เซนติเมตรนะครับเมื่อก้าวเข้ามานั่งอยู่ในห้องโดยสารแล้วพื้นที่ด้านบนศีรษะรวมถึงพื้นที่ตำแหน่งในการวางขาค่อนข้างที่จะสบายนอกเหนือจากนั้นครับยังมีช่องระบายอากาศซึ่งตอบรับกับการใช้งานเรียกว่าแต่ละจุดของห้องโดยสารให้ความเย็นอย่างทั่วถึงและที่สำคัญครับมีในส่วนของ จุดที่สามารถให้การตอบรับในการใช้งานไม่ว่าจะเป็นในช่องของการต่อนะครับช่องต่อ USB เพื่อใช้ในการใช้แบตเตอรี่กับการใช้งานโทรศัพท์ระหว่างการเดินทางนะครับ มาถึงในส่วนของจุดขายสุดท้ายของรถรุ่นนี้นะครับนั่นคือเรากำลังจะพูดถึง ส่วนของอุปกรณ์อำนวยความสุขสบายที่มีอยู่ในรถ Toyota Veloz นะครับในส่วนแรกเลยนะครับเรากำลังจะพูดถึงส่วนของหน้าจอนะครับซึ่งหน้าจออันนี้นะครับเป็นหน้าจอที่มีขนาด 9 นิ้วนะครับส่วนหน้าจอของเครื่องเสียงอันนี้ซึ่งสามารถรองรับการใช้งานของระบบ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูครับว่าหน้าจอเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเมื่อเราเริ่มเปิดการใช้งานนะครับสังเกตว่าจะมีหน้าจอแสดงต้อนรับเป็นภาพของตัวรถ Veloz นะครับแล้วก็ในส่วนของหน้าจอนี้ ในรายละเอียดของการควบคุมการใช้งานนะครับก็จะประกอบไปด้วย 1 ในการควบคุมการใช้งานของ Apple CarPlay และรองรับ Android Auto ส่วนต่อมาก็คือข้อมูลกับยานพาหนะก็คือตัวรถ ซึ่งจะแสดงข้อมูลเกี่ยวกับของตัวรถนะครับ อย่างในภาพไม่ว่าจะเป็นแสดงข้อมูลเกี่ยวกับอุณหภูมิภายนอกตัวรถ อุณหภูมิเกี่ยวกับแรงดันไฟฟ้าต่างๆที่มีอยู่นะครับ ซึ่งจะทำให้คนที่ควบคุมการใช้งานการขับรถเนี่ยนะครับ สามารถทราบข้อมูลได้นะครับ อย่างเรียกว่าอย่างแม่นยำนะครับ ในส่วนของ New Veloz นะครับเป็นรถที่ผลิตและนำเข้ามาจากประเทศอินโดนีเซีย ดังนั้นในส่วนบางข้อมูลเนี่ยซึ่งอาจจะเป็นข้อมูลที่เรามองว่าเป็นข้อมูลที่ไกลตัว แต่ก็สามารถที่จะเอามาใช้ประโยชน์กับรถที่ใช้งานในเมืองไทยได้ ส่วนต่อมาครับในส่วนของ เกี่ยวกับเครื่องปรับอากาศ เครื่องปรับอากาศตัวนี้นะครับเป็นเครื่องปรับอากาศแบบอัตโนมัติ เป็นแบบออโต้ซึ่งจะให้ข้อดีก็คือการควบคุมอุณหภูมิที่คงที่ในการใช้งานตลอดการเดินทางนะครับ ส่วนต่อมาก็คือในเรื่องของเกียร์ซึ่งเป็นแบบ sequential นะครับควบคุมการใช้งานได้อย่างแม่นยำและปลอดภัยนะครับ ส่วนต่อมาคือในเรื่องของตำแหน่งการใช้งานของระบบโทรศัพท์ นั่นคือเป็นแบบ wireless charger ข้อดีของระบบ wireless charger ก็คือลดปัญหาความยุ่งยากในการใช้สายโทรศัพท์ในการชาร์จระหว่างการเดินทางนะครับ ซึ่งจะทำให้ผู้ขับไม่ต้องกังวล และที่สำคัญก็คือสามารถที่จะควบคุมรถ ในระหว่างการเดินทางได้อย่างปลอดภัย โดยที่สามารถใช้โทรศัพท์ได้นะครับ ส่วนต่อมาคือในเรื่องของการใช้งานเกี่ยวกับ ช่องชาร์จในเกี่ยวกับช่องชาร์จ USB ทั้งหมด 4 ช่องด้วยกัน ก็คือบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะฮะจุดตรงนี้นะครับจำนวน 2 ตำแหน่ง นะครับ แล้วก็ในส่วนตำแหน่งตอนหลังนะครับ ก็จะมีอีก 2 ตำแหน่งด้วยกันนะครับทั้งหมดด้านหลังนี้จะเป็นทั้งหมดรวมแล้วทั้งหมด 4 ตำแหน่งด้วยกันนะครับ เกี่ยวกับการใช้งาน นั่นคือในเรื่องของตัว ระบบความปลอดภัยที่มีอยู่นะครับ ในส่วนของระบบ Toyota Safety Sense มีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของ Toyota Safety Sense นะครับ อันดับแรกก็คือในส่วนของระบบ BSM หรือ Blind Spot Monitor ซึ่งจะแสดงข้อมูลการเตือนเมื่อมีรถตามหลังมา เพื่อให้รถสามารถควบคุมได้อย่างปลอดภัย ต่อมาคือระบบ RCTA นะครับ ซึ่งตัวระบบ RCTA นั้นกรณีเราจอดรถในช่องจอด แล้วก็มีการถอยออกนะครับ ระบบจะช่วยควบคุมป้องกันโดยการเตือนสัญญาณเสียง เพื่อป้องกันไม่ให้เราเนี่ยถอยไปชนกับรถที่กำลังวิ่งผ่านตัดท้ายรถของเรานะครับ นอกเหนือจากนี้ยังมาพร้อมกับในส่วนของถุงลมเสริมความปลอดภัยอีก 6 ตำแหน่งนะครับ เพื่อให้ความปลอดภัยเสริมความปลอดภัยในทุกที่นั่งนะครับ และที่สำคัญนะครับมันคือในรถรุ่นนี้นะครับ เรายังคงมีระบบโครงสร้างนิรภัย GOA ที่จะช่วยรองรับและซับแรงกระแทกที่เกิดจากการชนเมื่อเกิดอุบัติเหตุ เพื่อให้รถโดยสารยังคงสภาพเดิม ให้ผู้โดยสารและผู้ขับขี่เกิดความปลอดภัยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ทุกท่าน ข้อมูลอย่างที่ผมได้เกริ่นตั้งแต่ช่วงต้นนะครับว่าหากท่านสามารถติดตามรับชมคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบท่านก็จะมีผลในการตัดสินใจ ในการซื้อเจ้าเวลอสคันนี้ครับและที่สำคัญครับเหตุผลทั้งหมดที่ผมได้นำเสนอนั้นเป็นจุดเด่นหลักๆที่ลูกค้าส่วนใหญ่ตัดสินใจซื้อเจ้า Toyota Veloz แล้วท่านล่ะครับนอกเหนือจากจุดเด่น 4 จุดนี้ไม่ว่าจะเป็นอันที่1ครับในเรื่องของการออกแบบ 2 ในเรื่องของความกว้างขวางภายในห้องโดยสาร 3 สมรรถนะในการขี่และ 4 ความสุขสบายของการใช้งานรถคันนี้นะครับนั่นคือเหตุผลหลัก เหตุผลท่านคืออะไรนะครับใครที่ตัดสินใจซื้อ Toyota Veloz หรือกำลังพิจารณาในการซื้อรถ Toyota Veloz อยู่นะครับท่านคงจะได้ข้อมูลดีๆจากการได้รับชมคลิปครั้งนี้ไปไม่มากก็น้อยครับอย่าลืมนะครับสำหรับข้อมูลดีๆกับอาจารย์กุ้งโตโยต้าชุมพรยังมีในคลิปต่อๆไปกันอีกอย่าลืมช่วยกันกดติดตามกด Subscribe กดคอมเมนต์หรือเข้ามาให้กำลังใจพิมพ์พูดคุยกันและท่านสามารถเข้าไปติดตามรับชมได้ใน Facebook กุ้งภูริโตโยต้าชุมพรและช่องทางต่างๆนะครับวันนี้คงต้องลากันไปก่อน สำหรับข้อมูลดีๆสาระดีในครั้งหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นเราคอยติดตามและรับชมกันต่อต้องลาไปก่อนครับจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ